องค์กงเนี่ยประทับคือหาของในสิ่งที่ไม่ดีของที่เป็นอัปมงคลอย่างเงี้ยพอหาไปพอเจอเสร็จปุ๊บแกก็จะลงอยู่ตรงหน้าเนี่ย เพื่อที่จะ มาทิ้งไปสู่ทะเล ศาลเจ้าแห่งนี้ถือว่าเป็นศาลเจ้า เก่าแก่มากอยู่ระหว่าง200ถึง300 ปีนะครับเป็นศาลเจ้าตี่ฮู่อ่องเอี่ยนะครับสายตี่ฮู่อ่องเอี่ยที่เก่าแก่ที่สุด แห่งแรกในแหลมมาลายูและก็ในประเทศไทยเดิมทีเนี่ยตั้งแต่โบราณเนี่ยก็คือจุดตรงนี้เป็นจุดของ ชุมชนเชื้อสายจีนที่อพยพมาจากประเทศจีนเป็นชุมชนใหญ่มากที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางตะโลหรือว่าที่เป็นในตลาดสายบุรีจะเป็นชุมชนของคนไทยเชื้อสายจีนที่ค่อนข้างเยอะ เป็นจำลองของเรือสำเภานะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ทางตีโฮของเอียเนี่ย ก็ล่องเรือมาจากประเทศจีน นะครับโดยเรือสำเภาสินค้านี่ไงพวกนี้ครับก็ มาเกยตื้นอยู่หน้าหาดหน้าศาลเจ้าแห่งนี้ครับเกยตื้นมานะครับก็มีชาวประมง นะครับมีชาวประมงเขาเลือกไอ้ลากอวนมาติดนะครับมาติดชายฝั่งนะครับก็ มีชาวบ้านคนไทยเนี่ยครับ ก็ ชื่อนายศรีราชนะครับก็มาเห็นก็เป็น มาช่วยกันแกะ อวนแกะ พวก หอยที่ติดตามลำตัวของกงองนะครับ แล้วก็ <coughs> พอแกะดูเสร็จปุ๊บก็ เป็นรูปขององค์พระองค์จีน ก็ในระหว่างนั้นเนี่ยเกิดปรากฏการณ์คือ เหมือนกับร่างทรง นายศรีราชก็แบกองค์กงเนี่ยครับผ่านกอเตยมาผ่าน ลำน้ำตรงเนี้ยมาแล้วก็มาตั้งไว้ ตรงจุดนี้ครับ ตรงจุดนี้ก็เลยไปเรียกชาวบ้านเรียกอะไรนะครับคือชาวบ้านปกติตรงเนี้ย เป็นชาวบ้าน ชุมชนเชื้อสายจีนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้ว่าคือองค์เนี้ย มาเป็นพระจีนเป็นอะไรเงี้ยเขาก็เลยก็ช่วยกันแกะพวกเพลี้ยพวกหอยพวกอะไรเงี้ยแล้วก็ <coughs> มาช่วยกัน ลมควันกำยานอะไรครับ ในระหว่างช่วง ลมควันกำยานเนี่ย โต๊ะเกิดสั่นขึ้นมานะครับเหมือนกับคล้ายว่าองค์กงเนี่ยประทับลงใน ที่นี่นะครับ